เรื่องย่อเจนจะเป็นดาวสินกรรม อี พี ที่ หก ออกอากาศวันเสาร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม และทาง WeTV ความสัมพันธ์ของเจน รับบทโดยท้องฟ้าอลิชา และพี่ไดที่รับบทโดยพริกขิงสุรียเรศ ค่อยๆขยับเข้าใกล้กันมากขึ้น ผ่านการเดทแบบไม่ส่วนตัว ทำให้เจนเริ่มรู้จักตัวตนของพี่ไดมากยิ่งขึ้น จากภาพลักษณ์ดูหยิ่ง เงียบ เท่ แท้จริงแล้วกลับเป็นคนขี้หึง พูดไม่เก่ง และจริงใจกว่าที่คิด ยิ่งได้เห็นมุมนี้ เจนก็ยิ่งปลื้มแบบไม่มีลิมิต เอาคาแรคเตอร์ของพี่ไดไปวาดเป็นตัวละครในการ์ตูน พร้อมนำเรื่องราวและความรู้สึกของตัวเองมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับการ์ตูนเรื่องใหม่ แต่ความหวานก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เมื่อวันหนึ่งพี่ไดตั้งใจจะเอาของกินมาฝากให้กับเจนที่คณะ แต่กลับเห็นพี่แชมป์รับบทโดยตั้งโอณัฐวัฒน์เข้ามาพูดคุย ภาพตรงหน้าทำให้ไดเผลอคิดมาก ความน้อยใจค่อยๆก่อตัวก่อนที่จะเลือกหายไปโดยไม่พูดอะไร เจนจึงได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง โดยออกไปหาพี่ไดถึงคอนโด เพราะบางครั้งความรักก็ต้องใช้ความกล้าเพื่อบอกให้ใครบางคนรู้ว่าเขาสำคัญแค่ไหน ติดตามรับชมเจนจะเป็นดาวสินกรรม ไลท์อพาเลต ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางช่อง สาม สามารถรับชมแบบ Uncut Version ได้ทาง WeTV